สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้มีปืนใหม่นะครับจะไปทดสอบนะครับเอาวันนี้เอาเรือบันไดขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับจะไปทดสอบยิงนะครับตัวนี้ ก็เป็นรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ออกแบบมาสำหรับยิงปลาผุดเลยนะครับยิงปลากายปลาจิบนะครับปลาขึ้นผุดเร็วๆนะครับตัวนี้ ยกขึ้นมาจะพอดีกับตานะครับแล้วก็ส่วนท้ายเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากท้าย เอ็ม สี่ นะครับท้าย เอ็ม สี่ นะครับตัวนี้ ราคา สองพัน นะครับตัวนี้ สองพัน เป็นงานไม้ประดู่นะครับเสียงผมหายนะครับตอนนี้เป็นหวัดเพิ่งเพิ่งหายนะครับเสียงหายครับ นะครับก็จะได้เป็นมีมี roller ไปให้ด้วยนะครับในชุดนี้นะครับก็คือ แถม roller ให้นะครับ ใครที่ซื้อ ชุดนี้นะครับในราคา สองพัน นะครับ รวมส่งนะครับ สองพัน จัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับตัวนี้ นะครับเราก็จะแถม roller ไปให้เลยนะครับในชุดเอาไม่เอาก็บอกได้นะครับถ้าไม่เอาก็บอกได้นะครับราคาเท่าเดิมนะครับอันนี้คือของแถมนะครับตัว roller นะครับแถมให้นะครับในชุดนี้เลยถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วน รางเป็นราง เค วัน นะครับก็สาย พี อี เข้าไปอยู่ในร่องนี้นะครับแล้วก็ข้างบนเป็นร่องลูกดอกนะครับ <coughs> เป็นหวัดนะครับทุกคนเสียงหายวันนี้แต่ก็จะพยายามเอาปืนตัวนี้ไปถ่ายคลิปแล้วก็ลมแรงด้วยครับวันนี้ลมแรง ลมแรงมากไม่รู้ว่าจะได้ยิงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อยไปชมกันนะครับ ช่องทางการติดต่อฝากไว้ก่อนนะครับ Facebook ช่างคิวเป็นปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวผมเอาเรือขึ้นรถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะลองไปยิงปลากายดูวันนี้ลมแรงมากไม่รู้ว่าจะได้ยิงหรือเปล่านะครับไปดูกันครับ โอ้โห ลมแรงมากครับวันนี้ ลมแรงมากครับลมแรงมาก ลุย หมายแรกหมายแรกหมายแรก หมายแรกหมายแรก โอ้จะหมานหรือเปล่า ยังปรับยางแข็งแข็ง ทดสอบกัน ขึ้นทางนี้ครับ จะดู ไอดูสองตัวเลย ขึ้นแรงนะครับ นี่ออกแบบมาเวลาเรายกขึ้นมันจะพอดีกับตาเลยนะครับ เนี่ยครับ ปุ๊บเลยครับมันจะไม่ต้องก้มหน้าเยอะนะครับเนี่ย ยกขึ้นจะพอดีเลยนะ เอาไว้ยิงปลาผุดยิงเร็วโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็น้ำหนักมันจะเบานะครับ น่าจะโดน ไม่โดน ไม่โดนนะครับจังหวะนี้มัน ข้ามนะครับ ยิงไปตรงกับปลานะครับแต่ว่ามันน่าจะสูงไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ปลามันหันหลังให้นะครับ มันไม่หันข้างนะครับ โดนแล้วครับ ดูครับ เฮ้ย ขาด เฮ้ยอยู่อยู่อยู่ เฮ้ยนึกว่าขาด แบตกล้อง แบตกล้องก็หมดพอดีครับ เนี่ยครับ สายสวยครับ เดี๋ยวขยับไปหาดีกว่า เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน โอ้โห ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราขยับไปหามันดีกว่า เดี๋ยวขาด ไม่รู้ว่ามันโดน เข้าตรงตำแหน่งตรงไหนนะครับ กลัวมันจะขาดครับเนี่ยครับ ปลายังอยู่ แล้วก็ไม่อยากปล่อยมากด้วยนะครับมันรกมากครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเข้าไปพัน กิ่งกิ่งไม้ <coughs> เดี๋ยวมันจะไปพันตอไม้นะครับ ยอมแล้วครับปลา ปลายอมแล้ว เนี่ย ตัวสวยอยู่ครับ น่าจะสามโลได้ โอ้ ไม่สามนะครับ <coughs> นี่ครับ ชะโดใหญ่ โอ้ ผลงานนะครับทรง ทรงใหม่ โอ้ดูครับ ตอนแรกคิดว่าตัวเล็ก คิดว่าน่าจะไม่ถึงสามโลเลยซ้ำนะครับ เดี๋ยวไปชั่งดูที่บ้านครับผมว่าดูหัวดิ ดูหัวดิ โอ้โห ปลามีอยู่สองตัวนะครับเห็น เห็นขึ้นอยู่สองตัวบริเวณนี้แล้วก็มีปลากาย มันขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะเข้ามาหน้าเรือเลยซ้ำนะครับ มันเข้ามาหน้าเรือก็เลย ได้ยิงแบบง่ายๆเลยครับตัวนี้ได้ ได้แบบง่ายๆเลยครับตัวนี้ หมานนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นดูกันต่อครับ ถ้าจะมีผลงานให้ชมกันอีกไหมนะครับ มาลุยกันต่อครับ ที่เดิมนะครับที่เดิม มันยังมีอีกตัวนะครับมันขึ้นอยู่สองตัว แล้วก็มีประกายขึ้นด้วย ไม่รู้จะยังอยู่หรือเปล่านะครับน่าอาจจะตกใจหนีไปแล้วก็ได้นะครับ <coughs> ผมเห็นมันขึ้นอยู่ไกลๆบริเวณนั้นครับสองตัวตัวนึงขึ้นตรงนี้ตัวนึงขึ้นตรงนั้น ผมไม่คิดว่ามันจะเข้ามาหาเรือนะครับมันจะตรงเข้ามาหาเรือเลยครับยิงง่ายๆเลยครับเมื่อกี้ เนี่ยครับ บุตรบุตรจะหมาน จะกระโดดออกเรือไหมเนี่ย แม่งเอ้ย มันขึ้นแล้วผมคิดว่ามันจะไหลไปข้างหน้าครับผมยิงดักหน้ามัน มันดันไม่ไหลไปข้างหน้าครับมันลงตรงๆ โอ้ โอ้เสียดายมากครับ ผมคิดว่าปลามันขึ้นหันหน้าไปทางนั้นแล้วมันจะไหลไป ผมก็เลยยิงดักหน้ามันครับ มันจะอยู่ให้ยิงอีกไหมล่ะเนี่ย โอ้ยไอ้ไก่ ไอ้ไก่ไอ้ไก่ อ๋อมันมันขึ้นแล้วมันหันหลัง ยิงก็ไม่โดนครับแบบนี้ยิงยาก และตัวไม่ใหญ่เลย โดนไหม ไม่โดน ขึ้นสวยขนาดนี้ ไม่โดน ครับเดี๋ยวเรามาลองชั่งกิโลกันดูนะครับ นี่ครับ ตั้งศูนย์ศูนย์นะครับ ลองดูว่าจะได้กี่กิโล น้ำหนัก ห้าโลสี่นะครับ ห้าโลสี่ ไอผมคิดคิดว่าจะ ประมาณ หกโลนะครับตอนแรก เนี่ยดู ก็ใหญ่อยู่นะครับ เนี่ยครับ ห้าโลห้าโลสี่ ตรงนี้นะครับ อ่า เข้านี่ทะลุนี่ครับ ผลงานนะครับ ผลงานมือสอดตัวใหม่นะครับตัวนี้ อ่ารุ่น รุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับรุ่น เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ราคาอ่า สองพัน นะครับ สองพัน จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ แถม roller ให้ด้วยนะครับรุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับ roller นี้ของแถมนะครับจะเอาไม่เอาก็ได้นะครับ แต่ว่าเราแถมให้ไปเลยนะครับถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะครับ ราคา สองพัน นะครับ ส่งฟรีปลายทางนะครับเป็นราง เค วัน นะครับไกกล่อง Easy Lock สแตนเลสนะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับ <coughs> สึกล้อมีปัญหาตัวไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับระบบไกนะครับซ่อมซ่อมให้ฟรีนะครับดูแลให้ฟรีตลอดชีพเลยนะครับเรื่องระบบไกนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ใช้งานไปนานถ้ามันมีปัญหานะครับสามารถส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับ ช่างไม่มีเสียงนะครับช่วงนี้คือเป็นหวัด เป็นหวัดเสียงหายเลยครับเป็นหวัด เป็นหวัดยังไม่หายยังเจ็บคออยู่นะครับตอนแรกจะไม่ไปแล้วนะครับ ก็เลยไปถ่ายปืนใหม่ วันนี้การจะไปยิงปลากายนะครับตอนแรก การจะไปยิงปลากายพอดี ไปเจอจะโดขึ้นนะครับก็เลยเอาเรือเข้าไปนะครับก็เจอตัวนะครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับ ประมาณนี้ครับ